ขายหัวเราะ Studio Podcast Laugh Life Balance.
ผมนายแพทย์ปรีเชษฐ์โชติศักดิ์
และออมจากขายหัวเราะสตูดิโอ
คุณกำลังรับฟังรายการ Theory of Love
Theory of Love สวัสดีแฟนๆ Theory of Love ทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีพี่ปีด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมหมอปีจากเพจ Theory of Love ครับผม
มันมีหลายคนที่เขารู้สึกว่า ยังรู้สึกอยู่นะ ว่าความรักน่ะมันชี้วัดไม่ได้
อืม
มันไม่ใช่เรื่องของวิทยาศาสตร์ขนาดนั้น
อืม อืม
เราจะมาตอกย้ำให้มันวิทยาศาสตร์กันไปกว่าเดิม
อืม
ใครในเห็นในชื่อ อี พี ก็อาจจะเห็นแล้วว่า มีเรื่องของตัวลงตัวเลขเข้ามาเกี่ยว
อ่าฮะ
วันนี้เราจะพูดกันในเรื่องของตัวเลขสมการและพฤติกรรมในความสัมพันธ์
อืม อืม
คือเราใช้ชื่อคำว่าฉุดความรักขึ้นจากแดนลบด้วยสมการลับอีกทีนี่
<laughs>
เพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ไอ้นิสัยที่มันไม่น่ารักในการพูดจากับแฟนใครก็รู้
อ่าฮะ
ดูถูกทับถม
อ่า
เย็นชาขยะแขยงเนี่ยใครก็รู้เพราะไม่ใช่กับแฟนบางคนไม่ใช่แฟนเขาก็ไม่ชอบ
อืม อืม อืม
อืม เพียงแต่ว่ามันให้คะแนนได้ไหมมัน
อืม
เรารู้กันจริงๆหรอว่าไอ้การกระทำแบบไหนอะ
อืม
ที่ฝั่งตรงข้ามเขาจะยี้แน่นอน
อืม
หรือยี้มากยี้น้อยกว่ากัน
อ่า
ในเมื่อฟังแล้วมันล่องลอยใครก็รู้ป่ะห้ามดูถูกแฟนแต่มันรุนแรงขนาดไหนล่ะ
อ่าฮะ อ่า
อ่ะอันนี้แหละวิทยาศาสตร์ตอบได้อย่างที่บอกว่ารายการนี้ตั้งอยู่ได้ด้วยการที่วิทยาศาสตร์มีคำตอบ
ครับ
ค่ะก็เลยไปสู่การเดี๋ยวเราจะมาดูซิว่ามันให้คะแนนได้ยังไงแล้ว
อ่า
สมการลับที่จะทำให้ความรักเราพ้นจากแดนลบเนี่ยโอ้โหหมอภาษามากฝึกพูดรอริงรอเรือ
อ่าฮะ
มันมีอยู่จริงไหมมันเป็นยังไง
อ่า ก็อันนี้ก็เอามาจากหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ พอดี
ที่ผู้เขียนชื่อ
ผมเอง
หนังสือ Theory of Loneliness ค่ะด้วยความที่เรารีปรินท์แล้วก็จะขายของ
อ่าฮะ อ่าฮะ
อืม
ก็เอ่อมันก็มีเอ่อศาสตราจารย์เกี่ยวกับจิตวิทยาคนหนึ่งชื่อจอห์นกอตแมน
คุณจะเคยได้ยินชื่อคนนี้มาแล้วอย่างแน่นอน
อ่าฮะ จอห์นกอตแมนนี่คือเป็นแบบเน้นเขาจิตวิทยาของคือเน้นด้านชีวิตคู่เลย คนรัก
เป็นหมอปีเวอร์ชันหนึ่งนั่นแหละ
เออ
เป็นสายไปทดลองภาคสนาม
อ่า อันนั้นคือเขาจริงจังมากถึงขนาดว่าเขาเหมือนคล้ายๆสร้างห้องทดลองคล้ายๆรีสอร์ทขึ้นมา แล้วให้คู่รักเนี่ยเข้าไปใช้ชีวิตแบบเหมือนเธอไปฮันนีมูนไปพักผ่อนกันตรงเนี้ ย
The Real Love Resort เหรออ๋อ
อ่าแต่สิ่งที่มันทำให้รีสอร์ทนี้ไม่เหมือนรีสอร์ทอื่นคือทุกที่มี เอ่อ กล้องวงจรปิดมีบันทึกเทป แล้วก็คู่รักที่เข้าไปเนี่ยก็จะมีแบบติดพวกแบบ อ่า เครื่อง เครื่องไฟฟ้าหัวใจ ดูว่าเหงื่อออกเยอะเหงื่อออกน้อยอะไรเงี้ย แล้วก็มี
เอฟ วาย ไอ เขา consent นะคะ
<laughs>
ไม่ได้มีแอบส่องแอบดูอะไรนะคะเออ
อ่า อ่า ก็คือแบบทุกอย่างทุกกิจกรรมที่เกิดขึ้นในนั้นเนี่ย
เพราะเขาต้องการศึกษาไง
อ่า เขาอยากรู้ว่า เฮ้ย เอ่อ สิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างคู่รักเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นแล้วเขาจะหา สูตรลับที่จะทำให้อ่าคู่รักเนี่ยรักกันนานๆได้ยังไง
สูตรลับกระชับรัก
<laughs>
กลัวแล้ว โอเค
เนาะ เออซึ่งอันหนึ่งที่เขาอ่าพอศึกษาคือเขามีวิจัยหลายอันนะแต่อันหนึ่งที่เขาไปทำแล้วผมก็รู้สึกว่าเออน่าน่าสนใจมากเลยก็คือเขาเอานักคณิตศาสตร์มาช่วยด้วยก็คือเขาสร้างเป็นสมการว่าเออเนี่ยคู่ไหนเนี่ยแบบจะคู่ไหนที่ที่จะทำให้ความรักเนี่ยเหมือนแบบออกมาดีการสนทนาเนี่ยมันจะออกมาดีหรือไม่ดี
สมการที่ทำให้การสนทนาระหว่างคู่รักมันราบรื่น
อ่าประมาณนั้นน่ะ
อ่า
ซึ่งไอ้สมการนั้นผมคงไม่พูดในนี้เพราะคงพูดไปก็คงยาวนะ
ดิฉันได้มีความ
อ่า
คลาสคณิตศาสตร์เล็กๆไปแล้วเนาะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวจะอธิบายให้มันเข้าใจง่ายๆ
อืม
มันตั้งต้นมันมันเป็นสมการที่ว่าด้วยอีกฝั่งเขาจะพูดอะไรออกมา เขาจะแสดงปฏิกิริยายังไงเนี่ย
อืม
นั่นคือคำตอบ
อืม
มันตั้งต้นมาจากว่าอารมณ์
อืม
ณเวลานั้น
อืม
สมมติถ้าเป็นสมการของสามี
เท่ากับ
สมการของภรรยาก็คือ สิ่งที่ภรรยาจะพูดต่อไป
อ่าฮะ
เท่ากับอารมณ์เดิมของภรรยา
อ่าฮะ
บวกอารมณ์ของภรรยาตอนอยู่กับสามี
อ่าฮะ
บวกด้วยสิ่งที่สามีพูดหรือกระทำกับภรรยาก่อนหน้านี้
อ่าฮะ
อ่ะ
เช่นสมมุติผมกับออมเป็นสามีภรรยากัน
สิ่งที่ออมจะพูดต่อไปมาจากออมเพิ่งไปทำอะไรมาหรือเปล่า อารมณ์ของออมตอนนี้เป็นยังไง
อ่าฮะ
อ่ะ ถ้าอารมณ์ของออมคือเพิ่งตีที่ทำงานมา
อ่าฮะ
ข้อนี้จะเป็นลบ
อ่าฮะ
ถ้าเพิ่งจะไปดูหนังกันมา พี่ปีเพิ่งพาไปเลี้ยง
อืม
โอ้โห
อืม
นั่นนู่นนี่ดินเนอร์ใต้แสงเทียน
อ่าฮะ
อารมณ์ออมตรงนี้ก็จะเป็นแดนบวก
อ่า
บวกกับความสัมพันธ์ของดิฉันกับหมอเป็นยังไงตอนนี้
เวลาที่เราเจอกันอ่ะแบบ
รู้สึกอย่าง
เจอหน้ากันเข้าใจนะว่าเรามันจะมีแบบสมมุติว่าอ่าเราเจอแม่เราเจอพ่อเราเจอน้องเราเจอแฟนอ่ะ
มวลต่างกัน
มันมันจะมันจะเปลี่ยนชิฟอารมณ์เราตลอดเวลานะมันจะแบบเฮ้ยเข้าอีกสู่สู่อีกโหมดหนึ่ง
ใช่ หรือเจอสามีคนเดิมนี่แหละ แต่แต่ละวันก็ไม่ได้รู้สึกเหมือนกัน
อ่า
เพิ่งจะไปช้อปปิ้งมาก็จริง แต่วันเนี้ยช่วงนี้ตึงๆกับนางอยู่อ่ะ มันไม่พอใจมันเรื่องอะไรสักอย่างเนี่ย
อ่าฮะ อ่า
คะแนนก็จะลบนิดนึง
อ่าฮะ
แต่สิ่งที่สำคัญอีกอย่างก็คือ พี่ปีพูดอะไรกับดิฉันก่อนหน้านี้
อ่าฮะ
เออ ถ้าเป็นด่าก็อ่ะเตรียมตัวรับย่านลบไป
อ่า
เพราะติดลบไปแล้วสองตัวแปร
อ่า อ่าฮะ
เท่านั้นเอง เท่ากับมีสามสมการคือ
อืม สามตัวแปร
สามตัวแปรสิ่งที่สามสมการ มันจะเยอะเกินไปแล้ว
อ่า
สามตัวแปรก็คืออารมณ์เดิมของเขา
อือฮึ
อารมณ์เมื่อเจอหน้าเรา
อือฮึ
และสิ่งที่เราไปกระทบกับเขานั่นแหละ
อืม
แล้วสองข้างเหมือนกัน ผู้หญิงผู้ชายจะคล้ายๆกัน
อือฮึ ก็อันนี้ก็คือมันก็จะคาดเดาได้ว่าเขาอะจะพูดแดนลบหรือแดนบวกมาใช่ไหม
อืม
อ่าแล้วเขาก็ไปดูด้วยว่าเฮ้ยอะไรอ่ะที่มันจะแบบเป็น เวลาพูดอะไรออกไปแล้วจะเป็นลบหรือบวกเท่าไหร่
เพราะเมื่อกี้ในในในสมการเนี่ยมันมีตัวแปรหนึ่งที่พูดว่า
อ่า
สิ่งที่เราพูดกับเขาไปก่อนหน้านั้นอะเป็นยังไง
อ่า อ่า
ไอ้ไอ้เรื่องถ้าคุณจะกลับไปแทนค่าที่บ้านนะคะกลาง เอ สี่ ขึ้นมา อารมณ์ภรรยาของคุณเนี่ย ต้องไปดูกันหน้างานว่าเขาเป็นยังไง
อ่าฮะ
ความรู้สึกเดิมความรู้สึกเวลาเขาเจอหน้าคุณ
อืม
คุณอาจต้องคาดเดาเองว่าเต็มสิบเอ๊ะมันได้เท่าไหร่นะ
อืม
อืมแต่ไอ้ข้อสามที่ว่า
อืม
พฤติกรรมหรืออาการที่คุณแสดงกับเขาไปก่อนหน้านี้เรามีคะแนนบอกให้ว่า
อืม
อะไรมันเท่าไหร่
อ่า สำหรับ อ่า เล่าสำหรับแดนบวกก่อนนะ
แดนบวกสิ่งที่จะทำแล้วจะได้คะแนนบวก
บอกว่า อ่า เรื่อง enjoy เรื่องเฮฮานี่ เรื่องรักใคร่เสน่หา เรื่องแบบ อ่า ให้การดูแลเอาใจใส่ เรื่องความ อ่า พวกเนี้ย สี่บวก
ก็คือดูแลเขา
อ่า
สิ่งที่เราทำก่อนหน้านี้คือซื้อของให้เขา
อือฮึ
สิ่งที่เราทำก่อนหน้านี้คือชื่นชมคือ enjoy กับเขา
อืม
รับไปเลยบวกสี่
อืม ถ้าเป็นเรื่องความสนใจก็คือแบบเหมือนว่า เออ ให้ความสนใจเขาเนี่ย ก็บวกสอง
อืม
นะครับ มาสู่แดนลบกันบ้างนะครับ อันนี้เยอะหน่อย ถ้าดูถูก อันนี้หนักสุด ลบสี่
ลบสี่
ขยะแขยง ลบสามนะครับ อ่า ปกป้องตัวเอง โกรธเกรี้ยวเย็นชา ลบสองนะครับ อ่า แล้วก็กดขี่โมโหบ่นเศร้า ลบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งที่ไม่ควรพูดเลยครับ อันดับหนึ่งคือ อย่าไปดูถูกนะครับเพราะว่า
อย่าไปดูถูก
มีโอกาสมากเลยที่เวลาพูดดูถูกปุ๊บ เขาจะมีปฏิกิริยาแดนลบกลับมาหาเรานะครับ
กับกันคือ enjoy มีความสุขกับเขาก็บวกเลย
ถูกต้อง
ทันที
อ่า แต่ก็อย่างที่บอกก็คือมันก็ต้องดูก่อนว่าอารมณ์เขาเดิมเป็นยังไง สมมุติแบบมุยมุยมา ถ้าเขามุยมากอะ ก็อาจจะลบได้ เข้าใจไหมเพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นกับคำพูดของเราอย่างเดียว
อืม อืม
อ่า
ก็อาจจะไม่ใช่เวลาที่เหมาะจะพูดเหมาะจะไปยุ่งอะไรกับเขา
อืม อือฮึ
ทีนี้ลองลองลองอย่างนี้คือพอย้อนอดีตก็ได้ไหมคะว่าเออทะเลาะกันรอบที่แล้วเนี่ย <laughs> ตัวแปรมันครบไหม
<chuckles> อ่า
อย่างเช่นว่าเขาก็เพิ่งเหนื่อยๆมา
อ่าฮะ
เราก็ไม่ค่อยได้เจอด้วยช่วงนี้แล้วเราก็ไป
อ่าฮะ
เธอทำไมแต่งตัวน่าเกลียดจังเลยอ่ะเดาได้แล้วใช่ไหมคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
อ่า <chuckles>
ให้มันเหมือนไม่ยาก
เออเออ
แต่พอมีคณิตศาสตร์มารับรองอ่ะมันจริงขึ้น
เออ อืม
จริงๆแล้วเนี่ย เราจากตะกอนจากจากสมการตรงนี้เราตกตะกอนได้สองอย่างว่ะ
อืม อืม
อย่างแรกคือ ความรู้สิ่งที่มันจะทำให้เกิดความรู้สึกลบอะ
อืม
เออ
อืม
ชัดเจนหนึ่งอย่างเลยคือดูถูก
อืม
พี่ปีได้พูดไปว่า จริงๆแล้วการดูถูกมันสะท้อนความไม่เท่าเทียม
อืม
ก็คือฉันต้องดีกว่าเธอใช่ไหมฉันถึงดูถูกเธอได้
อืม อืม
ทีเนี้ยคำที่พี่ปีพูดก่อนจะเข้ารายการและน่าสนใจมากคือคำว่ามนุษย์เท่ากันมาตั้งแต่บรรพกาล
อืม
คือเกิดมาปุ๊บเรารู้สึกว่าเราเท่ากันเลย
อืม
เออ
คือ เอ่อ เพราะมันจะพูดยากนะในปัจจุบัน เพราะว่าพอเราเกิดมาเราก็เห็นแล้วว่า เฮ้ย มันมีคนที่แบบ โอ้โห สูงกว่าเราสุดๆ แล้วก็มีคนที่ต่ำเรา
อย่าว่าแต่ อย่าว่าแต่จะเหลื่อมล้ำนอกบ้านเลยอะ
เรามาก อ่าฮะ
เอาแค่เรามองพี่น้องเราเราอาจจะรู้สึกเปรียบเทียบได้แล้วอะ
อ่า อ่า ใช่
อืม
คือไอ้ความไม่เท่ากันของมนุษย์อะ มันไม่ใช่เรื่องปกติ ในอดีต มันเลยทำให้เรารู้สึกไม่ดีอย่างมากคือในฝูในฝูงในเผ่าของเราในในบรรพบุรุษของเราเนี่ย
เหมือน อี พี นี้จะไม่ได้ย้อน ย้อนสักหน่อย
อ่า
นะ
ครับ
ในยุคที่เราบูชาหมูบูชาหมาเราเหมือนกัน
อ่าเป็นแบบอยู่ในคนป่ามีคนแค่แบบไม่กี่สิบคนอะไรเงี้ยอ่า ทุกคนเท่ากันหมดเวลาที่แบบมีอาหาร มาเนี่ยมันจะถูก อ่าแบ่งกันนะแบบเท่าๆกัน มันจะไม่มีแบบเฮ้ยฉันแบบเอ่อมีอาหารฉันล่ามาฉันไม่ให้ใครนะฉันมีของฉัน
มันไม่มีหัวหน้าเผ่าได้กินเยอะกว่า
อ่า หัวหน้าเผ่าอาจจะได้สิทธิพิเศษเกี่ยวกับ เรื่องการคืออันนี้แล้วแต่เผ่านะแต่ว่าหัวหน้าเผ่าส่วนใหญ่จะได้รับสิทธิพิเศษเกี่ยวกับการหาคู่
อืมเท่ากับ
เช่นอาจจะเมียหลายมีเมียหลายคนอะไรเงี้ย
จะจะมองว่าแสดงว่ามุมที่ไม่เท่ามันมี แต่มุมที่เท่ามันมีชัดเจน
มี อืมแต่ว่า
อืม
ถามว่ามันต่างกันเยอะไหมมันไม่ได้ต่างมากมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันเกิดมาในในแบบครอบครัวเนี้ย เออ เกิดมาในครอบครัวที่ไม่มีเงินไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วฉันก็ต้องอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆการศึกษาฉันก็ต้องไม่ดีมันไม่เหมือนในยุคเราอ่ะ คือ เขาเกิดมาในช่วงชีวิตของเขาเขาอาจจะมีการขึ้นขึ้นลงลงของอันดับตำแหน่ง เสมอ
เพราะมันสามารถสลับแรงได้ด้วยแค่ไปล่าสัตว์มาเพิ่มไม่รู้อืม
ใช่ สมมติว่าเอาผมเด็กๆอยู่ผมอาจจะไม่ล่าสัตว์ไม่เก่ง
ผมก็กินส่วนแบ่งที่เท่ากันกับคนอื่นไป
อ่าอ่า อ่าพอโตขึ้นมาผมก็เฮ้ยเริ่มเป็นผู้ใหญ่เริ่มล่าสัตว์เก่งละผมก็ขยับขึ้นมาเป็นหัวหน้าบ้าง คนที่เขาเคยเป็นหัวหน้าเขาแก่ตัวลง คือมันก็ไม่เก่งเท่าเดิมใช่ไหมมันก็ขยับลงอย่างเงี้ย
เรียกว่าการไต่แรงเปลี่ยนแปลงมันมีบ้างมันเกิดขึ้นได้
มันเร็ว มันเร็วอืมเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบไม่ได้ต่างกันอะไรขนาดนั้น
อืม
เอ่อเพราะฉะนั้นเราจะมีความแบบ เกรงใจคนอื่นอะสมมติว่าผมเป็นหัวหน้าออมตอนนี้คือผมอายุเยอะกว่าใช่ป่ะออมอายุน้อยกว่า ผมก็รู้ว่าอีกไม่กี่วันอีกไม่กี่ปีผมอาจจะแก่ลงแล้วผมก็ต้องพึ่งพาออมที่แบบขึ้นมาแทนผมอะ
อืม
ผมก็จะแบบเฮ้ยไม่ไม่เข้าไปแบบเฮ้ยดูถูกออมว่าเฮ้ยแกมันแย่แกมันห่วย เออผมก็ต้องรักษาน้ำใจเขาพอสมควรเพราะผมรู้ว่าเดี๋ยววันหนึ่ง
อืม วันหนึ่งผมต้องต่อแถวขอเนื้อจากเขาเหมือนกัน
เอ อ ใช่เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความเท่าเทียมกัน
อื ม เรียกว่าตั้งขึ้นมีอยู่ดับไปชัดเจน
อือฮึ
และก็เท่าเทียมด้วย
อือฮึ
สิ่งที่พี่ปีเรสขึ้นมา
อกหัก ความเหงา คนเจ้าชู้ ความหึงหวง หรือการนอกใจ ทุกเรื่องราวความรักที่คุณสงสัยจะถูกคลี่คลายด้วย pop science แบบเข้าใจง่ายสุดๆ ไปกับหนังสือชุด Theory of Love โดยคุณหมอปีเชษฐ์โชติศักดิ์ หนังสือทั้ง สาม เล่ม Theory of Love Theory of Loneliness และ Theory of Us กลับมาตามคำเรียกร้องในราคาพิเศษพร้อมลายเซ็น ลดสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมส่งฟรี สั่งจองด่วนที่เพจบันลือบุ๊กส์และเว็บ Minimore Store
พี่ปีเรสขึ้นมาแล้วน่าสนใจจากระบบนี้คือ
อืม
นอกจากมัน ไอ้นอกจากอ่ะมันจะเท่าเทียมในแง่ต้องแบ่งเนื้อเท่าๆกันแล้วอะถ้ามีชายหนุ่มคนนึงล่าวัวตัวใหญ่มากๆมา
อืม อืม
พี่บอกว่ามันมีกระทั่งกระบวนการที่จะทำให้ชายหนุ่มคนนี้รู้ว่าเขาไม่ได้ยิ่งใหญ่ที่สุดนะ
อืมอืมก็
แค่เพราะเขาล่าวัวตัวนี้มา
อ่าอ่ามันก็จะมีแบบพวกนักเรียกว่านักมนุษยวิทยาที่เขาไปแบบศึกษาตามเผ่าต่างๆเนาะ ก็ไปแบบที่เผ่าแอฟริกาแล้วเขาก็ไปเจอว่าแบบโอ้เวลาที่แบบมี นักล่าในเผ่าเนี่ยไปล่าวัวตัวใหญ่ได้เนี่ย พอล่ากลับมาเสร็จคนในเผ่าก็จะเดินแล้วก็วนรอบเออาหารแล้วก็บอกว่าเนี่ย วัวตัวนี้มันแบบผอมมันตัวเล็กจังเลยมันอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนแบบดูถูกว่าแบบอาหารที่ล่าได้มาเนี่ยมันไม่ดี เพื่อที่จะเหมือนเขาบอกว่ามันเป็นกระบวนการเพื่อที่จะให้ อ่านักล่าคนเนี้ยไม่มีอีโก้ที่มันสูงอะ ไม่แบบไม่แบบเฮ้ยแบบกูเก่งกูเจ๋งอะไรเงี้ยคือแบบ
อืม แต่อันนั้นน่ะ มันทำเพื่อปกครอง
อ่า อ่า
ทำเพื่อให้เขาน่ะไม่ได้รู้สึกภูมิใจในตัวเองจนเกินไป
อ่า
ทีนี้ในความสัมพันธ์ obvious เลยว่าจากจากข้อนี้คือ
อ่าฮะ
เราควรจะเท่ากัน มนุษย์น่ะนิยมความเท่าอยู่ละ
ใช่ ใช่
แล้วเขาใช้ความไม่เท่าเนี่ยมาเพื่อกดขี่
อ่าฮะ
มาเพื่อทำให้อีกคนลดทอนความภูมิใจ
อืม
ดังนั้นในชีวิตคู่เราใช้โปรเซสนี้ไม่ได้แน่นอน
อืม
เออ จากที่เรียงลำดับมาเนี่ย ฟังแล้วมันแย่หมดนะ
อืม
เฉยชาเอ่ย อะไรเอ่ยแต่กลายเป็นสิ่งที่ทำร้ายจิตใจที่สุดคือการดูถูก
อืม อืม
อืม
จริงไหม
แสดงว่าแตะไม่ได้
<laughs>
อืม
ก็เนี่ยมัน
แต่ดูถูกมีหลายมิติ ถ้าในมุมของออมเนี่ย
อ่า
คือ ดูถูกอย่างเช่น เอา เอาจริงๆการนอกใจก็เป็นการดูถูก
อ่าฮะ
การโกหกเป็นการดูถูก
อ่า
ถือต้อง ต้องมองว่าดูถูกมันมีความ มันมีความขยายใหญ่กว่านั้นคือ
อืม
มองว่าเขาต่ำกว่าตัวเองในมุมใดมุมหนึ่ง
อ่าฮะ
การโกหกคือเรา มันแปลว่าเราคิดว่าเราเนี่ยนำเขาอยู่ก้าวหนึ่งพูดแล้วเขาจะไม่รู้
อ่าฮะ อ่า
ก็ได้
อ่า
หรือว่านอกใจเนี่ยอะดูถูกกันแน่นอนชัดเจน
อ่า
นำมาซึ่งความรู้สึก ต้องปกป้องตัวเองไง
อ่าฮะ
นั่นแหละ และนั่นแหละคือจุดกำเนิดของสงครามทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลเนาะ
ครับ อืม
เออ เท่ากับทำไม่ได้ ดูถูกนี่ต้องระวังเลย
ใช่
อืม ในขณะเดียวกัน น่าจะสิ่งอีสมการ เขาจะพูดอะไรกับเรา
สมการนี้
นั่นมาจากอารมณ์เขาเป็นยังไงเขารู้สึกกับเรายังไง
อ่าฮะ
และเราไปทำอะไรเขาแล้วเนี่ย
อ่า อ่าฮะ ความเจ๋ง
มันสามารถใช้กับสิ่งอื่น คนอื่นได้ด้วย
อ่า
อ่ะ ลองลองถอดสิ่งนี้ออกไปจากความเป็นคู่กัน เป็นคู่รักกันเนาะ
อืม
เราจะคุยกับลูกน้องคนนี้
อืม
และเรารู้ว่าช่วงนี้มันงานหนักเว้ย
อืม
ดูอารมณ์ไม่ค่อยดีแน่ๆเลยอ่ะ
อ่าฮะ
อารมณ์ background เขาแย่อยู่แล้วเดิม
อ่าฮะ
ถัดมาสมการที่สอง เขากับเราเป็นยังไงวะ
อ่าฮะ
เฮ้ย แต่เขาเคารพเราอยู่
อ่า
เออ และไอ้เรื่องที่เรากำลังจะพูดเนี่ยมันเป็นอะไร มันเป็นการ enjoy ไหม
อืม
หรือมันเป็นการดูถูก หรือมันเป็นการเพิ่มงานให้เขาหรือเปล่า อ่ะ ถ้ามันจำเป็นต้องพูด
อืม
แล้วเรากับเขารักกันอยู่
อืม
อ่ะ มันก็น่าลุ้นแต่ถ้าเรื่องที่เราจะพูดเนี่ย
อืม
โอ้โห แย่มากเลย
อ่าฮะ
ตัวมันก็เครียดแล้วอะ
อ่าฮะ
ไปพูดเนี่ยยังไงต้องหักกันสักทาง
อ่าฮะ
เออสมการมันกำลังจะครบละ เอางี้งั้นเราแทนค่าใหม่
อ่าฮะ
ในเมื่อความรู้สึกต่อเรากับเขาสมการช่องสองอาจจะไม่ค่อยดี
อืม อืม
เราเปลี่ยนเป็นคนที่เขารักอยู่แล้วไปพูด
อืม
หรือจะรอไปพูดวันที่เขาอารมณ์ดีกว่านี้หรือรู้สึกว่างานเขาซากว่านี้
อืมอืม
ก็ได้
ครับ
เออนี่
ดูคิดเยอะเหมือนกันนะ
ใช่
<chuckles>
ใช่ <laughs> ทำไมอ่ะ
ดี มันมันดู มันเป็นสิ่งที่ดีแต่ผมคิดว่า มัน ก็ยากเหมือนกันนะ กับคน พอดีพอดีผมก็ทำงานที่โรงพยาบาลก็รู้สึกว่า
มันบางทีมันเลือกไม่ได้ป่ะพี่
เออมันเยอะไง
มันจะไปรอวันที่แบบ อ่ะเธอพร้อมคุยเมื่อไหร่
ประมาณนั้นอ่ะ
อะไรอย่างนี้อาจจะยากเออแต่เป็นว่าเอาไว้เลือกในเรื่องที่สำคัญก็ได้ถ้ามันจะต้อง
โอเค อาจจะมี ใช่ใช่
อ่ะง่ายๆสมมติจะต้องเป็นการประกาศลดเงินเดือนปรับแปลงปรับปรุงอะไรอ่ะเอออย่างเงี้ย
อ่า
hardcore มากๆอ่ะมันอาจจะเลือกได้นิดนึงว่า
ครับ อืม
เออลดแรงประทะที่มีต่อกัน
ครับ
ได้แต่ในชีวิตคู่เนี่ย คำนวณอย่างนี้ก็ลำบากเนาะ
อ่า
แต่ถ้า จะต้องพูดเรื่องสำคัญเออหรือว่า
อืม
ช่วงนี้มันแย่จริงๆอ่ะ
อืม
แย่แบบ โอ้ไปพูดเลยแบบไม่สนใจอะไรเลยเนี่ยไม่ได้แหละ
อืม
บางทีกาลเทศะเนี่ย โครงสร้างคือสมการนี้ก็เป็นได้นะ
อ่า
เออไอ้คำว่าพูดไม่ดูตาม้าตาเรือเนี่ยคือไม่ดูว่าเขาพร้อมฟังไหมอ่ะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
เราว่าอาจจะไม่ต้องถึงขั้นครบสามข้างสมการว่าอารมณ์ของเขาความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราบวกกับสิ่งที่เราจะพูด
อ่าฮะ
อย่างเดียวมันอาจจะ <coughs> อย่างน้อยที่สุดคือดูว่าเขาพร้อมฟังไหม
อืม อืม
อืมแล้วเรื่องที่เราจะพูดเนี่ยมันกระทบใจเขาแน่ๆอยู่แล้วหรือเปล่า
อ่า
จริงๆมันเหมือนจะแค่คิดก่อนพูดแค่นั้นเองอะ
ครับ จริงนะ
เออถ้าต้องการสมการอย่างนี้ทุกครั้งเนี่ย
เออนี่ นี่นี่นี่คือคิดก่อนพูดเลยนะ
คิดแบบ
คิดคิดคิดหนักเลยอะ
ชูกระดาษให้แฟนดูเลยว่าอย่าว่าพี่ไม่คิด พี่คำนวณมาแล้วเธอ
<laughs> คำนั้น
ว่าพี่จะซื้อเกม <laughs> แล้วพี่ก็ดูแล้วว่าความสัมพันธ์ของเราตรงนี้เป็นอย่างนี้นะจะว่าพูดไม่คิดก็ไม่ได้
โอเคแบบ แฟนเถียงไม่ออกนะ
แฟนแบบแฟนปากกระดาษเลย
<laughs>
อะไรของเธออย่างนี้ไม่ให้อย่างหนึ่งหลักๆที่ได้ยินไปเลยเมื่อกี้คืออย่าดูถูกเขา
อืม
อย่าไปด้วยความรู้สึกว่าที่ฉันพูดกับดีกว่าที่เธอพูดกำลังจะพูดแน่ๆอะไรเงี้ย
อืม อืม
ถ้าถ้าจะพูดก็พูดได้ถ้าคิดว่าถูกนะ
อืม
เออแต่สุดท้ายก็ ตั้งรับเลยจ้ะ <laughs> มันลบแน่นอน
<chuckles> ครับ
กับสิ่งหนึ่งจริงๆในการทดลองเนี้ยนอกจากเรื่องสมการมีเรื่องที่เจ๋ง
อ่า
พอเขาเป็นตัวเลขเลยเขาเลยพลอต
ใช่ใช่
กราฟขึ้นมาว่า ผลการทดลองมันจะประมาณไหนยังไง
อ่า
เออ
คือคือความความเจ๋งของมันก็คือเขาไป เอาเรื่องไอ้สมการเมื่อกี้มาดูว่า เอ่อชีวิตคู่อ่ะจะไปรอดหรือไปไม่รอด
อืม
อ่า แล้วเอ่อก็ปรากฏว่าคือคือเราก็จะคิดว่าแบบ เออคนที่ ไม่ทะเลาะกันเลย ใช่ไหมสมมุติว่าแบบเออราบเรียบเห็นสมการแบบราบเรียบมากเลย
เพราะว่าในการทำทดลองเนี้ยค่ะใครที่ทะเลาะเยอะๆเนี่ยค่า T อ่ะ
อืม
มันจะเป็นบวก
อ่าค่าอารมณ์
แต่ไอ้ทะเลาะเยอะค่าทะเลาะกันเยอะค่า T จะเป็นลบ
อ่าฮะ
ทะเลาะน้อยๆค่า T จะเป็นบวก
อ่าฮะ
เรียกว่าเข้าใกล้แกน T ลบหรือ T บวกนั่นแหละ
อ่าฮะ
เขาพบเลยว่าคู่ที่ทะเลาะเยอะๆ
อ่า
เข้าใกล้แกน T ลบบ่อยๆอ่ะ
อ่าฮะ
อยู่กันได้นานกว่า
อ่าก็ก็คือเหมือนคล้ายๆว่ามันได้มีการพูดกันเยอะๆอะคือถ้าสมมุติว่าเราไม่เคยพูดกันเลยมันก็ไม่เกิดการทะเลาะกันเนาะ
ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าเวลาทะเลาะมันไม่ใช่อยู่ๆมาเรามาทะเลาะกัน
อ่า
<laughs> มันคือเราคุยกันก่อนนั่นแหละ
ใช่
เออแล้วมันก็เลยบึ้ม
อ่า
เออ
ทีนี้ที่เขาอธิบายคือคนที่ทะเลาะกันบ่อยๆคือเหมือนมีเรื่องที่ทำให้เขาอะต้องมาเคลียร์ใจแล้วก็ต้องปรับความเข้าใจกันเพราะฉะนั้นคนที่แบบได้มีการเคลียร์ใจแบบเนี้ยในลักษณะเนี้ยบ่อยๆแต่คงไม่ใช่ลักษณะที่เป็นดูถูกบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะแต่มันคือการ
มีเรื่องให้ต้องคุยกันว่าเฮ้ยนี่มันยังไงเนี่ยมีเรื่องให้ต้องเคลียร์
เออ ครับ
อืม
เป็นลักษณะที่ดีกับชีวิตคู่ในระยะยาว <chuckles> เป็น
ในระยะยาว
ในระยะยาวมากกว่าเอ่อคนที่แบบเอ่ออาจจะเอามีปัญหาเงียบอย่างเงี้ยซึ่งผมคิดว่าหลายคนเป็นเนาะ
หลายคนเป็นผู้ชายกลัวการทะเลาะ
อ่าฮะ
ผู้หญิงเผลอๆไม่กล้าพูด
อืม
มีทุกแบบ
กลัวว่าถ้าพูดไปแล้วเขาจะเสียใจ
หรือกลัวว่าพูดไปแล้วจะไม่จบ
อ่า
เออ
จะเป็นเรื่องใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
อย่าบอกเลยอ่ะแล้วคิดว่าจะพูดอีกหลายรอบด้วยคือ
อือฮึ
ปัญหามันมีแล้วโดยที่คุณไม่ได้พูดนะคะคือปัญหาไม่ได้เกิดตอนที่คุณพูดนะโว้ยปัญหามันเกิดตั้งแต่ก่อนที่คุณจะตอนที่คุณรู้สึกแล้วอ่ะ
อืมอืม อืม ใช่
ไม่พูดก็คือแค่ไม่แค่ไม่บอกปัญหานะไม่ใช่ว่ามันไม่มี
อ่าฮะ
อืม
อืมและการที่คุณไม่พูดเนี่ยมันก็ทำให้เกิดปัญหาขึ้น
อีก
อืม
ทำให้ปัญหานั้นอยู่ต่อไปและบานปลาย
อืม
ต้องพูด
อืม
เราเอามาว่าการที่คิดว่าเขาจะไม่เข้าใจอ่ะอีกมุมนึงก็คือการ underestimate ว่าเขาจะไม่เข้าใจเราเหมือนกันนะ
อืม
อืม
คล้ายๆเป็นการดูถูกเขา
ดูถูกเขาเบาๆว่า
เขาจะรับไม่ได้
พูดไปก็ไม่รู้เรื่องหรอกพูดไปก็รับไม่ได้หรอก
อืม อืม
รู้อย่างว่าเขารับได้หรือเปล่า
อืม
ยังไม่ได้ลองเลยแล้วถ้ารับไม่ได้จะทำยังไงให้อยู่ด้วยกันได้
อืม
เนี่ยแหละก็จะเป็นการคิดข้างเดียวอีกเหมือนกันนะ
อืมอืม
ต้องให้โอกาสเขาได้พูดด้วยอืมนี่คือให้โอกาสเขาได้แทนค่าสมการฝั่งตัวเองเหมือนกัน
ครับ ใช่เพราะเราก็คงแบบเราเองคงไม่ได้อยากอยู่กับคนที่ต้องทำให้เราอึดอัด
อืม เออดังนั้นถ้าเรามีโอกาสจะปลดล็อกความอึดอัดของตัวเองเนี่ยก็ต้องก็ต้องคุยกับเขา
ครับ
เพียงแต่ make sure ว่ามันยังเป็นการคุยเพื่อสันติอยู่นะ
อืม
อืมทำทำให้มัน ตั้งใจไปว่าพูดเพื่อจะให้มันจบอะ
อืม
ไม่ใช่ว่า
เพื่อให้เพื่อให้รักเราดีขึ้น อา
ใช่เพราะมันมันไม่มีรักไหนที่ดีทุกวัน
อะฮะ
นี่เรื่องจริง
อืม
อืม
อืม หลายครั้งเราทะเลาะกันเรื่องที่
เออ
เป็นเพราะเราเป็นห่วงเขา
เออหรือเป็นเพราะเขาเป็นห่วงเรา
อา อะไรอย่างเงี้ย หลายครั้ง
ยิ่ง ต้องบอกว่าอยู่กับแฟนเนี่ยมันเหมือนกับครอบครัวอย่างนึงคือส่วนทับซ้อนมันเยอะ
อือฮึ อือฮึ
พอทับซ้อนปั๊บมันก็นำไปสู่ความขัดแย้งได้เยอะ
อืม
การไม่ทะเลาะกันเลยอ่ะอาจจะแปลว่าคุณอ่ะห่างเหินจนมันไม่มีส่วนชนเลยก็ได้นะ
อืม ครับ
เออ
และนั่นก็แปลว่า คุณอาจจะไม่ได้เป็นอะไรกันแล้ว
เออหรือเออไม่จำเป็นต้องอยู่กันก็ได้แปลว่าเขาจะทำอะไรเรื่องของเขาเราจะทำอะไรเรื่องของเรา
อืม ๆ อืมอืม แล้วจะเป็นแฟนกันแล้วจะเป็นแฟนกันทำไมวะ
ไม่ทะเลาะกันสิ มันไม่มีส่วนทับซ้อนเลยดิแสดงว่าใช่ป่ะ
เออ ก็เลิกกันไปเถอะ <chuckles>
เพราะเราว่าอีกอย่างหนึ่งนะพี่คนนึงไม่พูดคนนึงอาจจะอยากพูดก็ได้อะแต่ถ้ามันไม่เกิดขึ้นเลยแปลว่าทางฝ่ายต่างฝ่ายไม่อยากพูดเว้ย
อืม อืม
ก็ไม่แปลกนะที่คู่ที่ทะเลาะน้อยจะไม่สุดท้ายจะ convert
อืม อือฮึ
ทะเลาะไม่ใช่ไม่ดีทะเลาะยังไงอ่ะ
ครับ
ดีกว่าให้มัน make sure ว่าเราได้เคลียร์นะ
ครับ
ไม่ใช่เพื่อไปเปิดศึกใหม่หรือตีกันเองเนาะ
อา ก็สำหรับคนที่อยากจะ อ่า เรียนรู้เรื่องการทะเลาะนะครับ หนังสือเล่มหนึ่ง Theory of Love ก็มี มีบทนิดหนึ่งนะ
การทะเลาะเหมือนไวรัสที่ปรากฏในทุกพ็อกเก็ตบุ๊กนั่นแหละค่ะของปีเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคู่ว่ะพูดคำนี้ได้เลยเนาะ
ครับ
ไปอ่านได้เลยค่ะ Theory of Love Theory of Learning และ Theory of Art แล้วก็ร่วมเชียร์หมอปีของดิฉันให้มี Theory ต่อๆไปด้วยเนาะไว้พบกันใหม่ อี พี ถัดไปขอบคุณพี่ปีและผู้ฟังทุกท่านมากค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
kaihuaror Studio Podcast Laugh Life Balance.